ค่ะ และตอนนี้แทมมี่ก็อยู่กับท่านอาจารย์สันจาก Cynius นะคะ ที่ให้เกียรติมาเป็น Special Guest Speaker กับเราในงานครั้งนี้ด้วย สวัสดีค่ะ
ครับ
อาจารย์คะวันนี้เข้ามาร่วมงาน
สวัสดีครับ
CDIC ปีนี้จัดเป็นปีครั้งที่ 21 แล้วรู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกยังไงบ้างล่ะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมก็เรียกว่าอยู่กับงานนี้ตั้งแต่เป็นเด็กๆนะครับตั้งแต่เริ่มทำงานกับอาจารย์ปริญญาแล้วก็ได้มาเรื่อยๆจนออกมาทำเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ก็ยังให้เกียรติเชิญมาอยู่นะครับ รู้สึกไงบ้างก็รู้สึกเหมือนมาเจอพี่ๆน้องๆเพื่อนๆเหมือนเดิมแล้วก็ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้นใช่ครับ
เจอครอบครัวที่ห่างหายกันไปนานหลายปีค่ะ
แต่จริงๆก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะก็เจอกันตลอด <laughs> ครับผมโอเค
ค่ะ ในปีนี้ก็รู้สึกว่าคึกคักขึ้นนะคะ
ครับ
หลังจากที่แบบว่าผ่านช่วงสถานการณ์โควิดมา โอเคค่ะ แล้วตอนนี้ค่ะ อาจารย์ก็มีหัวข้อที่น่าสนใจมาร่วมพูดคุยกับเราในงานครั้งนี้ด้วย มีไฮไลท์อะไรพิเศษที่น่าติดตามบ้างคะอาจารย์
ครับจริงๆรอบนี้เนี่ยจะมีอยู่2หัวข้อที่จะมานำเสนอนะครับมาแชร์กันนะครับอันแรกเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของตัวการตอบสนองภัยคุกคามนะครับแล้วก็อันที่2เนี่ยจะเป็นเรื่องของการใช้เทคนิคเทคโนโลยี AI เนี่ยในการปลอมแปลงเรื่องของเสียงของเรา
ค่ะ
จริงๆแล้วที่มาที่ไปเนี่ยของทั้ง2เรื่องเลยมันมาจากการที่เราเข้าไปช่วยลูกค้าในเรื่องของภัยคุกคามนะครับในการตอบสนองเราก็ต้องมีการพิสูจน์เรื่องของเรียกว่าการกระทำผิดช่องทางในการเข้าถึงวิธีการในการใช้หลอกลวงพวกเนี้ยนะครับเราก็ได้เป็นไอเดียมาว่าเฮ้ยบางอย่างที่เราเจอในงานเนี่ยมันถ้าเราเอามานำเสนอเนี่ยน่าเป็นประโยชน์นะครับอย่างของวันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของการที่พวก
ค่ะ
ransomware ไม่แน่ใจว่าคนฟังเขาจะรู้จักอย่างแต่ว่ามันค่อนข้างดัง
ค่ะค่ะ
ก็คือเป็นโปรแกรมที่มันแบบเรียกค่าไถ่พวกเนี้ยนะครับ
อืม
ก็คือว่าเราจะมาดูในเรื่องของจะมีเคสหนึ่งที่เราเข้าไปวิเคราะห์แล้วเจอว่ามันมีวิธีการในการเข้าถึงเนี่ยที่มันค่อนข้างแปลกนะครับแล้วก็เรียกว่ามันมีการขยายตัวของธุรกิจการให้บริการด้านมืดแบบเนี้ยมากขึ้น
อืมค่ะ
ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้เห็นว่าโอเคเราไปเจอมาเราทำยังไงแล้วเราจะแนะนำให้เตรียมตัวเนี่ยตั้งรับยังไง
เพื่อป้องกันยังไงใช่ไหมคะ
ใช่หรือแม้กระทั่งถ้าเจอกับตัวแล้วเนี่ยเจอแล้วโดนแล้วแก้ไขยังไง
อืม อ
ควรจะแก้ไขยังไง
ืม น่าสนใจมากๆเลย
นะครับเป็นแนวทางเป็นแนวทาง
ค่ะ
ส่วนอีกเคสหนึ่งเนี่ยเป็น live show นั้นเป็นการแฮกสดของเราเนี่ยอันนี้ก็เป็นการปลอมเสียงก็คือว่าเป็นเคสเหมือนกันซึ่งในเคสนั้นเนี่ยเราไปวิเคราะห์แล้วก็เหมือนกับลูกค้าเขาสงสัยว่าเฮ้ยเหมือนเขาคุยกับคนแปลกหน้าแต่ว่าเขาใช้เสียงของคนที่เขารู้จักอะ
อืม
เราก็คิดมันเป็นไปได้เหรอวะ <laughs> ก่อนนะ
อืม ค่ะค่ะ
ช็อตแรกเราก็เลยกลับมาพิสูจน์กันว่ามันทำได้ไหมก็เป็นที่มาของโชว์นี้ครับ
ค่ะ อืม น่าติดตามมากๆเลยนะคะ ทั้ง2หัวข้อที่อาจารย์จะให้เกียรติมาร่วมบรรยาย เดี๋ยวฝากทิ้งท้ายกับท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงแล้วกันค่ะ กับงานครั้งนี้
ครับ ก็งานครั้งนี้เรียกว่าหัวข้อของเราก็พยายามให้มันแปลกใหม่นะครับตื่นเต้นแล้วก็เรียกว่าเข้ากับยุคสมัยอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้บริษัทเราขาดคนทำงานนะครับไม่ได้มีใครลาออกนะแต่ว่า
อ๋อ ประกาศรับสมัครนะคะ
<laughs> แต่ว่างานมันเยอะ
<laughs> กรอกใบสมัครได้ไหมคะเนี่ย
<laughs> ครับ
<laughs> ค่ะ
ได้เลยฮะ
ได้ค่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับ
ครับผม
CDIC 2022 ค่ะ
ครับ